สวัสดีครับ ดี ไอ วาย Channel ครับ ชี้เป้าซื้อบ้านครับ ร้านสำรวยค้าไม้จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลังนี้สวยมากๆครับ พื้นที่นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ ลึกไปข้างหลัง เจ็ด เมตร ส่วนด้านหน้านี่ ห้า เมตร แปดสิบ เซนครับ ปกติก็จะทำหกเมตรใช่ไหม แต่นี่เขา ขาดไป ยี่สิบ เซน ก็ถือว่า ใหญ่นะครับ หกคูณเจ็ดก็ สี่สิบสอง ตารางเมตร ขาดไป ยี่สิบ เซนเองครับ นะนี่คือบ้านของสำรวยค้าไม้ครับ ที่วันนี้หลวงกิจ กิติเอามาฝากเพื่อนๆครับ ซื้อได้ครับเสาหน้าหกครับ นะครับ ขายเร่งด่วนเลยครับนะ นะขาย สี่แสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าถ้าบอกโทรมาแล้วบอกว่าดูคลิปมาจากกิติเดี๋ยว สำรวยลดให้อีกครับนะบ้านหลังนี้ความพิเศษก็คือ นะมีหยดน้ำล้อมรอบตัวบ้านนะครับ ฝาบ้านก็ใช้ไม้เต็งไม้เนื้อแข็งนะครับ เสาเสคานรอดพวกนี้ใช้ไม้เต็งไม้เนื้อแข็งนะครับ สามขั้นบันไดนะครับ ขึ้นมาถึงก็เจอระเบียงครับ นี่ระเบียงนี่ไม่ต่ำมาสองเมตรนะครับนะฮะสองเมตรนะครับ หมายถึงว่าลึกสองเมตร กว้างสามเมตรอ่าสองเมตรแปดสิบครับส่วนห้องรับแขกครับสองเมตรแปดสิบขาดยี่สิบเซนครับ ยาวไปนู่นเลยครับ ก็คือห้าเมตรนะครับ ฝาภายในที่เห็นขาวๆเนี่ยใช้สมาร์ทบอร์ดตีแนวตรงแนวตั้งนะครับ นี่ฮะเย็นร่มรื่นแน่นอนเลยครับ หน้าต่างสไลด์นะครับ แล้วก็ มีห้องนอนสองห้องนอนนะครับ นี่ทางเข้านะฮะสวยงามนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ส่วนฝ้าเพดานก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมก็ตีด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับ รับรองว่าเย็นสบายตาแน่นอน เย็นสบายกายแล้วก็เย็นสบายตาแน่นอนครับนะไม่ร้อนครับหลังนี้ใช้สมาร์ทบอร์ดตีฝ้าภายในกั้นห้องก็ตีฝ้า สมาร์ทบอร์ดทั้งภายในภายนอกนะครับผุนอกผุในอ่ะพูดง่ายๆครับ พื้นนี่เป็นไม้เต็งทั้งนั้นเลยครับ พื้นสวยมาก นะครับ พื้นสวยมากภายในห้องก็ใช้สมาร์ทบอร์ดตีฝ้าหลุมก็ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับ ส่วนหน้าต่างเป็นบานสไลด์นะครับ พื้นที่นะโหใหญ่จริงๆครับบ้านหลังนี้นะครับ เกือบ หกอ่าเจ็ดคูณหกนะ แต่ไม่ถึงขาดยี่สิบเซนบอกจริงๆนะครับนะขาย สี่แสนห้าหมื่น บาท คนไหนที่ดูมาจากกิตติรับรองว่าร้านสำรวยลดให้นะครับ เวลาโทรมาอย่าลืมย้ำนะครับ ว่าดูมาคลิปมาจากกิตตินะครับ อ่าไทยทำ อ่า ดี ไอ วาย Channel นะครับ นี่ฮะ นี่ห้องนอนที่สองนะครับ นี่ฮะห้องนอนที่สองนะครับเข้าทางนี้นะครับอ้าวข้างหลังมีบานประตูด้วยนะครับ เปิดไว้สำหรับทำไว้สำหรับไว้ต่อน้ำห้องน้ำห้องส้วมห้องครัวนะครับ นี่ห้องนอนครับขนาดสามเมตร อ่าห้าสิบนะครับอ่าคูณสามเมตรนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ นี่นะท่านผู้ชมดูนะครับบ้านหลังนี้ถือว่าย้ายใหญ่นะครับนี่ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับสมาร์ทบอร์ดนี่เย็นนะครับท่านผู้ชมนะฮะปกติก็ไปตีอ่าคือสมาร์ทบอร์ดนะถ้าเกิดว่า เขาไม่ทำฝาบ้านแบบนี้นะก็ตีในห้องน้ำได้นะครับแต่นี่คือพื้นอ่าพื้นฝาบ้านสมาร์ทบอร์ดนะครับเย็นร่มรื่นสบายสบายราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนี้ขายถูกนะครับท่านผู้ชม นะครับอย่าลืมครับโทรมาหาพี่สำรวยก็บอกว่าดูคลิปมาจากกิตติเดี๋ยวลดให้อีกหลายหมื่นแน่นอนครับนะฮะบ้านหลังนี้นะครับสรุปนะครับมีหนึ่งระเบียงขนาดสองเมตรมีห้องอ่ารับแขกขนาด ห้าเมตรนะครับแล้วก็มีห้องนอนสองห้องนอนนะครับใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ร้านสำรวยข้าวไม้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์และราคาอยู่ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ